สวัสดีครับ ตรวจความเรียบร้อยเครื่องต๊าปเกลียวไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอ็ม หก ถึง เอ็ม สามสิบหก นะครับ รุ่นคอลึกตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ตรวจความเรียบร้อยก่อนส่งลูกค้าทุกครั้งนะครับ เป็น Electric Servo เอ็ม สามสิบหก นะครับ เอ็ม หก ถึง เอ็ม สามสิบหก ตัวนี้เป็นสเปคของสินค้านะครับ Servo Motor ด้านหลังเรียบร้อยด้านหน้าเรียบร้อยครับ ส่วนชุดนี้นะครับเป็นชุด ยกเครื่องนะครับ เป็น ball screw ยกยกตัวเครื่องจะประกอบเข้ากับร่องตรงนี้นะครับ ชุดคอเลตนะครับ เอ็ม หก ถึง เอ็ม สามสิบหก ครบชุด มือจับนะครับ ตัวมือจับโยก สายไฟ ประแจ L แล้วก็ ตัวนี้เป็นฐานนะครับ เป็นฐานเครื่อง น้ำมันต๊าปนะครับ น้ำมันต๊าปหนึ่งขวด แล้วก็มี ระดับน้ำอีกหนึ่งตัวนะครับ จะได้สอนตั้งเครื่องตั้งชิ้นงานด้วย นะครับ สินค้าพร้อมส่งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ